โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
แหมแอคเลย
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดสุดยอด
เข้าภารกิจเลยครับ
ค่ะ
5 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 โอ้โห
โอเค
ค่าเฉลี่ยที่ไก่ทำได้เนี่ยเดาะได้ประมาณกี่ครั้งครับ
ประมาณ 7-8 ครั้งถึง 10 ครั้งครับ
7-8 ครั้งถึง 10 ครั้ง 11 ครั้งได้ไหมอ่ะ
ครับลองดูครับ
ลองดูนะ
ครับ
โกรธเราหรือเปล่า
ไม่โกรธครับ
ลองดูนะลองดูนะ
ไหนๆก็มาจากขนาดนี้แล้ว
มาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน
ครับผม
สร้างโดยเรานะแต่เราจะภูมิใจด้วย
ครับ
เชิญครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย12
โอ้ได้12 12 12
โอ้โห12 ครั้งครับ
ทำลายสถิติตัวเอง
ประมาณปี 2003 2004 ก็คือเราแข่งเริ่มติดที่ 1 ที่ 1 ที่ 1 จนได้แชมป์ประเทศไทย
ที่บอกว่าไปแข่งบาร์เทนเดอร์มาเยอะเลยครับ อันไหนที่แบบประทับใจที่สุดครับ
ประทับใจที่สุดคือไปเวทีระดับโลกของที่อิตาลีครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างคะที่ไปแข่งครั้งนั้น
ได้ที่ 3 ของโลกครับ
ว้าว
เป็นคนไทยคนแรกครับที่แข่งสายแฟร์ที่ได้ครับ
ครับ
สายแฟร์
คือการโยนลีลาอะไรเงี้ยครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ภารกิจสุดท้าย ผมว่าไม่เคยมีใครท้าบาร์เทนเดอร์แบบนี้มาก่อน
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ไก่ครับเดี๋ยวรบกวนไก่ช่วยควงไปมาอยู่กับที่สัก 2-3 รอบได้ไหมครับเชิญครับ
นะมีแปลว่าอะไร
โอเคครับประมาณนี้ครับ ท่านคณะกรรมการครับทำแค่นี้ครับ แต่ว่าทำแบบต่อเนื่องและมีอุปสรรคเล็กน้อยทีมงานครับขอเชิญอุปสรรคเล็กน้อยครับ
เล็กน้อย
และอุปสรรคใหญ่หน้าตาเป็นไงคะ
อุปสรรคใหญ่อยู่ตรงนั้นครับ
เล็กน้อย
อ๋อนี่อันสักใหญ่
อ๋อแล้วก็ทำแล้วก็เดินลอดมา
รอดแล้วโดนแล้วก็รับซบ
โอ้ ย
อันนั้นไม่เท่าไหร่นะแต่อันสุดท้ายอ่ะ
นั่นน่ะดี
ทางคณะกรรมการครับไก่จะต้องควงขวดกับเฉกเนี่ยควงต่อเนื่อง แล้วควง โยนข้ามคาน ซึ่งต่างระดับครับ2เมตร3เมตรและ4เมตร
อ่า
และต้องทำภายในเวลา1นาทีครับ ประจำที่ครับ
โยนข้าม3อันเลยครับพี่สุ
คือเขาจะต้องโยนแล้วก็จะมีจังหวะที่เขาโยนบางสิ่งข้ามคาน
อืม
แล้วก็ควงควงควงเขาจะต้องควงตลอดครับไม่หยุดนะครับ
แสดงว่าจะมีแค่อันอย่างเดียวที่ข้ามคานครับผม
ใช่ครับจะมีแค่สิ่งเดียวที่ข้ามคานแล้วก็พอรับได้ควงควงไปเรื่อยๆ
แล้วก็ควงต่อ
1จุด2จุด3จุดครบ3จุดภายใน60วินาทีคือทำภารกิจสำเร็จ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้พี่ซุปคิดใช่ไหมฮะ
โอ้พี่ไม่กล้า
อ๋อครับ
พี่นี่ไม่กล้า
อ่ะพี่ซุปไม่เห็นด้วยเหรอคะหรือไงดีคะน้อง
พี่คิดว่า ถ้าเป็นพี่นี่น่าจะ6เมตร
ๆความร้ายอย่างนี้แหละค่ะ
ไก่ครับเวลา60วินาทีนะครับ มีโอกาส2ครั้งเมื่อขวดลอยขึ้นเวลาจะเริ่มเดินครับ มั่นใจเมื่อไหร่เริ่มได้ด้วยตัวเองครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่1จับเวลาครับ คานแรก2เมตรนะครับ อุ้ย มาแล้วครับ คานที่2ครับ ได้ครับ สบายๆครับไก่เหลือเวลา41วินาทีครับ เวลาเหลือเยอะมากครับ อุ้ยชนครับยังได้ครับผู้ยังได้ครับ เอ้ยยังได้ครับ ไปแล้วครับโอ้ยโอ้โห แม่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอกาสครั้งแรกครับโอกาสครั้งแรกท่านผู้ชมครับขอกำลังใจครับโอ้โห
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไก่ครับเราไม่ต้องชนคานก็ได้ เห็นมีชนคานอยู่2 ที
อยากจะ signature บ้าง
เราไม่ใช่โจทย์ชนคานนะครับเราขอข้ามคานไปเลยนะฮะพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้ามั่นใจเริ่มได้ด้วยตัวเองครับ จับเวลาครับ คานแรก2เมตรครับ
วิ่งสวยมาจากข้างหลังเลยมาจากข้างหลังมาจากข้างหลัง
มาแล้วครับ
ท่านี้สวยงาม
คานที่2 3เมตรครับไปแล้วครับโอ้โหโยนไกลมากโอ้โหเวลาเหลือ47วิครับไก่สบายๆครับเวลาเหลือเยอะมาก
ไอ้ยา
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
สูงมากอ่ะ
โอ้โห ไก่ดูเวลา
โอ้โหเวลา
ใช้เวลาไปแค่ 21 วินาทีครับ โอ้โห สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ